สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมมาสเตอร์โค้ชเดย์ท่านทราบไหมครับ โรงงานต้องการพนักงานที่มีภาพอย่างไร เป็นคำถามที่ตอบค่อนข้างยาก วันนี้ผมจะมาชวนคุยในเรื่อง 7 เคล็ดลับพนักงานมืออาชีพประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ในเคล็ดลับที่ 1 พนักงานต้องมีเป้าหมาย 2 ตัวด้วยกัน เป้าหมายของบริษัทที่เราทำงานอยู่ และบรรลุมากขึ้นมากขึ้น จะต้องมีเป้าหมายของตัวเองเพื่อมีรายได้จากความสามารถของเราที่เราทำงาน สิ่งที่ 2 มีความสุขกับการทำงาน เริ่มจากความสุขภายในของตัวเองก่อน แล้วก็ทำให้คนอื่นรอบข้างมีความสุขด้วย คือทุกคนต้องมีความพึงพอใจกับงานที่ตัวเองทำมีความรับผิดชอบ เคล็ดลับที่ 3 มีความสำคัญ เก่งในอาชีพ เก่งงานคืออะไร เราต้องรู้ว่าในงานที่เรารับผิดชอบ เราสามารถดำเนินการแล้วทำให้บรรลุเป้าหมาย ปรับปรุงให้บรรลุเป้าหมายได้มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น แล้วก็มากขึ้นได้ เก่งที่ 2 คือเก่งคน เราต้องรู้จักสอนงาน การทำงานเป็นทีม ประสานงาน ก็จะผ่าน เก่งที่ 3 ความสามารถเฉพาะตัวคือเก่งจัดการ เราจะมีการวางแผนอย่างไร เอาแผนงานนำไปปฏิบัติให้มันเกิดผลได้อย่างไร การติดตามผลไหม มีการวัดผลไหม เคล็ดลับที่ 4 เรื่องดีกับคนรอบข้าง ต้องมี 5 ดีในสิ่งต่อไปนี้ ดีที่ 1 คิดดี คนคิดบวกก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ ดีที่ 2 คือพูดดี ก็จะทำให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ดีที่ 3 ทำดี ตั้งใจทำอย่างดี ดีที่ 4 มีสมาธิดี คือจดจ่ออยู่กับงานที่ทำ คิดครอบคลุม คิดรอบคอบ ดีที่ 5 มีปัญญาดี หาวิธีการทำงานที่ดี วัดผลที่ดี จนได้ผลลัพธ์ที่ดี ในชีวิตคนก็เหมือนกันครับ ต้องมีพื้นฐานที่ดี ผมบอกได้เลยว่ามันมี 3 อย่าง 1 มีทัศนคติ ความคิดที่ดี อันที่ 2 มีความเชื่อที่ดี งานที่เราทำเราเชื่อว่าเราทำได้ เราเชื่อว่ามันสำเร็จได้ ส่วนที่ 3 คือคำมั่นสัญญา รักษาสัญญาแล้วทำให้มันเสร็จตามสัญญา ก็จะทำให้คนที่อยู่รอบข้างไว้เนื้อเชื่อใจ เรามีเครดิตมากขึ้น เคล็ดลับที่ 6 ดูเหมือนจะไม่เกี่ยว แต่ก็บอกว่าสำคัญค่อนข้างมาก คือทักษะในการสร้างมิตรอ่อนน้อมถ่อมตน ยิ้มไหว้ทักทาย ช่วยเหลือเกื้อกูล ฝึกจนเป็นนิสัย มันจะทำคุณไปอยู่ที่ไหน ใครก็รักใครก็ชอบ คุณก็ได้รับการช่วยเหลือ เคล็ดลับสุดท้ายคือการที่เป็นประโยชน์ต่อองค์กร คุณรู้ไหมคนรอบข้างเขาทำงานอยู่กับคุณ เขาต้องการอะไร คุณตอบสนองเขาได้ใช่ไหมแล้วตอบสนองเกินความต้องการของเขาใช่ไหมผมเชื่อว่า 7 อย่างนี้จะเป็นกุญแจไขสู่ความสำเร็จ ผมสัญญาครับ ผมจะทำคอร์สออนไลน์ ผมจะอนุญาตให้ท่านเข้ามาเรียนออนไลน์ฟรี 1 เดือน เรียนเมื่อไหร่ก็ได้ เรียนกี่ครั้งก็ได้ สามารถเอาเคล็ดลับ 7 ประการ เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ไปทำให้ตัวท่านเก่งมากขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น กดไลค์ แชร์ และ inbox เข้ามา คุณจะได้เรียนรู้ 7 เคล็ดลับพนักงานมืออาชีพ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ